สวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องPAVARA Channel เย้ แล้ววันนี้ค่ะ เราก็อยู่กับเจ้าตัวนะคะ The All New Nissan Almera นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้อยากให้ทุกคนทายนะคะว่าเป็นรุ่นอะไร เพราะว่าชุดแต่งชุดนี้จัดเต็มมาก แล้วก็คันนี้นะคะก็เหลือเป็นคันสุดท้ายแล้วของโชว์รูมด้วย ทายถูกกันแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าเป็น นิสสัน Almera นะคะ รุ่น S นั่นเองก็คือทางมอเตอร์ของเรานะคะ ก็จะไม่ผลิตแล้ว และตัวนี้คือเป็นชุดแต่งจัดเต็มเลย เดี๋ยวน้ำจะให้ดูนะคะว่าเราแต่งอะไรบ้าง อยากจะบอกลูกค้าว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ คนที่ได้คันนี้นะคะ คุ้มมากๆเลย อย่างแรกเลยนะคะ สเกิร์ตของเรานะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตของ Maximus นั่นเอง สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวรถสีดำ และสเกิร์ตของเรานะคะ ก็เป็นสีดำด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเน้นนะคะ ให้รถดูดุดูดำทั้งคันโดยที่ไม่มีสีอะไรมาตัดเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ก็คือเป็นดำมาหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างนี่ที่เราเห็นเลยก็จะเป็น ไฟตัดหมอกนะคะ ที่เราแต่งให้ลูกค้าด้วยค่ะตัวนี้นะคะ มาถึงด้านข้างของเราค่ะโอ้โหล้อของเรานะคะ ก็จะเป็นล้อ 17 นั่นเองค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ R Emotion แล้วก็มี Ripper ให้ค่ะ แล้วก็พร้อมยางเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีดำตัดกับสีแดงเข้ากับตัวรถเลยค่ะ มาถึง ด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเห็นสเกิร์ตแล้วก็มีคำว่า Maximus ด้วย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นที่กันรอยนะคะ ตัวนี้ให้รถนะคะไม่มีรอย แล้วก็มีกันสาดให้ 4 ชิ้นค่ะ มาถึงด้านข้างหลังตัวนี้เลยนะคะ เราก็มีที่ครอบนะคะ ฝาถังน้ำมันให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลย เพราะว่าชุดแต่ง Maximus ของเรานะคะ อย่างที่ทุกคนจะรู้หรือว่าใครที่ไม่รู้นะคะน้ำจะบอกว่าเราสามารถนะคะเลือกตัวอักษร ด้านหลังได้นะคะ นี่เลือกได้ว่าเราจะเอาตัวอักษรอะไรนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเป็นชื่อเราหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็แต่งได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ ก็คือสเกิร์ตเราสวยงามมากๆเลย อีกทั้งมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเอง สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเรามีตัวนี้เลยค่ะ เป็นกล้องนะคะ มองหลังให้ด้วยค่ะ ตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าตัวนี้จะเป็นแค่ตัว ต่ำสุดนะคะ ก็คือตัว S นั่นเอง อีกทั้งมี คลิปฉลามให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูภายในกันนะคะว่า เราแต่งอะไรให้บ้างค่ะ ภายในคือคุ้มสุดๆเลยค่ะ เย่มาถึงด้านในของเราเลยนะคะ แน่นอนว่าอย่างที่น้ำถือมาตั้งแต่ต้นแล้วก็คือปกติรุ่น S ของเราใช่ไหมคะ จะไม่มีปุ่มสตาร์ทแล้วก็จะเป็นกุญแจไขแบบธรรมดาเลย แต่ว่าตัวนี้นะคะเรามี กุญแจแบบนี้ให้เลยนะคะ พร้อมปุ่มสตาร์ทค่ะ นี่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ อีกทั้งนะคะ ตัวนี้จะพ่วงมากับระบบ central lock ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอให้ค่ะ หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังอันนี้ก็ลูกค้าออกแบบเองเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นสีดำนะคะ ตัดกับด้ายสีขาวให้ความหรูหรามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะและเท่านั้นนะคะยังไม่พอนะคะ กุญแจของเราค่ะ อัจฉริยะกว่านั้นก็คือของเรานะคะก็จะมีปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มเปิดท้ายรถใช่ไหมคะแต่ว่าที่พิเศษสุดๆเลยก็คือปุ่มเปิดท้ายตรงนี้ถ้าเรากดแช่ไว้นะคะ มันก็จะสตาร์ทรถให้เราอัตโนมัติเลย แล้วก็กดแช่ไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะดับรถอัตโนมัติ เดี๋ยวนะจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่เราลองกดนะคะ แช่ไว้ ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่เห็นขึ้นเลย ได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้ก็คือรถก็จะสตาร์ทให้เราเลยนะคะ ถือว่าอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ และสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจจะออกรถนิสสันอัลเมร่านะคะ โปรดีๆ โปรแรงๆ แล้วก็ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ได้โปรแบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย และสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆแบบนี้ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เพจนิสสันป้ายแดงโปรแรง by ลูกน้ำหรือว่าโทรเบอร์ 098-574-3740 หรือว่าไลน์ลูกน้ำนิสสันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย